This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clearer light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a race. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day. Today and not tomorrow, there's no time to borrow.
ลินาอะไรอยู่ในกระเป๋าหนูอะลูก ไม่ใช่ มัสกุล่ะ อ๋อโอเคแล้วอีกฝั่งหนึ่งล่ะคะ กระดาษอะไรอะลูก หืม ทุกวันพุธนะคะ จะส่งของไปเมืองไทยค่ะ คือจะส่งไปสัปดาห์ละวันนะคะ แต่ว่าของที่เป็นของส่งเรือเนี่ย ก็จะส่งไปไว้ที่โกดังตลอดอะค่ะ ก็สามารถสั่งแล้วก็ส่งได้ตลอดเลยนะคะ แล้วแต่ว่า เอ่อ จะเลือกส่งทางไหนเลือกได้ค่ะ แพ็คของเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็รอไปรษณีย์มารับนะคะ ก็เลยพักกินขนมกันสักครู่ค่ะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ชื่อว่าการูโบะ คือมันจะแบบว่าเหมือนเขาบอกว่าดีตรงที่ว่ามือจะแบบว่าไม่สกปรกอะค่ะ เพราะแบบเวลาถ้าเราจับช็อกโกแลตเนี่ย ช็อกโกแลตมันชอบละลายติดมือใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือจะหมดปัญหาตรงนี้ค่ะหน้าตาช็อกโกแลตค่ะ ก็คือไม่ติดมือค่ะ เพราะเคลือบมาแล้ว อืม เป็นช็อกโกแลตที่มีความแบบ ไม่ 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 ไม่ได้แบบเหนียวหนืดอะค่ะ แต่เป็นช็อกโกแลตที่รสชาติช็อกโกแลตแบบเข้มข้นอร่อย แล้วก็มี พูดยังไงดีล่ะ คือมัน มันแปลกๆ แต่มันอร่อยอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเหมือน เหมือนแบบเป็น ไม่ได้แบบเหนียวหนืดติดฟันติดอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ กินง่ายมาก แล้วก็จับง่าย ไม่เปื้อนมือ สรุปเป็นช็อกโกแลตที่อร่อยและไม่เปื้อนมือค่ะ
Day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under.
อะไรอยู่ที่มือคะลูก ฮะ รถมารถมาดูรถก่อนดูรถ โอเค
Beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow.
นี้เป็นพิซซ่าของซูเปอร์คาเนซุเอะนะคะ ถาดใหญ่ขนาดนี้ ห้าร้อย เยนหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวมาม่าเอามาตัดแบ่งก่อนนะ อย่าเพิ่งกิน หนูต้องเอาไปอบก่อน
Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my Face.
อันนี้ตัดออกมาอาจจะขนาดแบบมั่วๆซั่วๆหน่อยนะคะ แต่ก็กินได้ค่ะ เพราะว่ามีมือช่วยตัดนะคะ เดี๋ยวเอาไปเข้าเตาอบสามนาทีค่ะ แต่ว่าเรามีคำว่าพิซซ่าเราก็กดไปที่คำว่าพิซซ่าเลย
Well, something's gotta give today. It's a good day today and not tomorrow. There's no time to borrow today. Well, something's gotta give today. It's a good
นี่ค่ะ คือพอเราอบออกมานะคะ ก็แบบดูดีมาก ชีสก็ให้เยอะ แล้วก็มันก็คุ้มค่า ยิ่งกว่าคุ้มค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ขนาดนี้ ปกติชิ้นเดียวเนี่ย ชิ้นเดียวก็แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะคะ แต่อันนี้คือแบบให้มาเป็นถาดเลย ให้ทายนะคะว่านี่คือกล่องอะไรเอ่ย อันนี้มาถึงหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าแบบยังไม่มีเวลาได้มาแกะสักที นี่เราจะมาแกะพร้อมกันเลยนะคะ ทาดา อุ๊ย แค่กล่องก็แบบสีสวยแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ โทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะ เนื่องจากว่าเครื่องปัจจุบันที่ใช้อยู่นี้มีความลำบากลำบนมาก เมมเต็มแล้วเต็มอีก แล้ว iPhone คือเมมเต็มแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะลบใช่ไหมคะ แล้วมีก็เป็นพวกแบบไม่ค่อยอยากจะลบรูปลบอะไรค่ะ ก็เลยถอย iPhone มาใหม่นะคะ เป็นรุ่น iPhone สิบสาม Pro Max ขนาดความจุที่แบบมากที่สุดในรุ่นนะคะ
Well, something's gotta give today. It's a good day today. It's a good day today. It's a good day to live.
This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The road.
ต้องบอกเลยว่าสีเนี้ยค่ะ สวยมากจริงๆ เป็นสีฟ้าที่แบบดูแบบน่ารักพาสเทลสดใส ขนาดก็จะใหญ่กว่า iPhone สิบเอ็ด หน่อยนะคะ คือบีใช้ iPhone สิบเอ็ด อยู่ สิบเอ็ด Pro Max อันนี้รู้สึกมันจะใหญ่ขึ้น แล้วรู้สึกว่าตัวตัวกล้องน่าน่าจะแบบใหญ่ๆ แล้วก็นูนๆขึ้นหรือเปล่า หน้าจอเราจะยังไม่ไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาฟิล์มมาติดก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะถ่ายรูปถ่ายอะไรได้อย่างจุใจสักทีนะคะ หลังจากที่เหนื่อยยากกับการต้องมานั่งลบทุกวัน อันนี้แค่รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ภายในยังไม่ได้รู้ว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็ถูกใจแล้วค่ะ สวย แล้วก็มีสิ่งที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีที่ชาร์จค่ะ ไม่มีหูฟังให้นะคะ เราก็ใช้หูฟังของเครื่องเดิมเราไปค่ะ
And when I feel the wind on my face, all that ever was.
ลิคูวันนี้ลิคูไปเก็บอะไรมาลูกไหน
なんで見てない。
それレオ、レオが、レオたちが取った人参だよ。
อ๋อ เมื่อวานที่เลโออ๋อ
はい、昨日、
เหมือนกันเหรอ
ゴトアグリ
อ้าวทำไม เอ๊ะ แล้วทำไมมันมาสวยๆเลยล่ะ
洗ったんじゃん。はい、昨日だよ。
อ๋อ คือเมื่อวานที่พวกพี่ๆเขาไปเก็บมาแล้วเขามาล้างแล้วเขาเอามาให้น้องเนี่ยเหรอ
知らない。
อืม
ゴトアルギ、アグリの人がやったんだよ。
อ๋อ แล้วก็ได้ไดกงมาด้วยนะคะ หัวไชเท้า อันนี้ใช่หัวไชเท้าที่มีชื่อไหมหรือว่าหัวไชเท้าธรรมดา
ただの大根だよ。
อ๋อ อันนี้หัวไชเท้าธรรมดา
そうだよ。太いんだ。
ใหญ่นะเนี่ย แล้วเราทำไงอะทีเนี้ย <laughs> เมื่อวานป้าออยทำอาหารมาให้แล้ว เอาไว้อาทิตย์หน้าเอาไปให้ทำ
また人参これ何本?よん本か。
แล้วแบบเรามี
なんでおめえわかんないんだよ。
เรามีแครอทเยอะมากจากเมื่อวานที่เหลือออกมาแล้วอันนี้อีก
あれ見てから。
โอ้โห แล้วจะทำอะไรกินล่ะคะเนี่ย
にじゅういち、あ、まじ、あ、でも。
ไม่ใช่
ごごにじゅうご、
อืม
ごろくさんじゅう、ごしちにじゅう、さんじゅうに、さんじゅうご。
นี่ยังไม่ห้าโมงเลยนะคะ ป้าป่ากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ มาถึงเร็วมาก
Tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day today.
อันนี้คือเครื่องมือทำงานของป้าป่านะคะ เวลากลับมาบ้านก็ต้องเอามาชาร์จแบตค่ะ เครื่องมือเยอะมาก แล้วก็มุมนี้เป็นมุมชาร์จแบต อันนี้ค่ะ ชาร์จแบตอยู่ และนี่ก็คือกระเป๋าเครื่องมือทั้งหมดเลยนะคะ
はたい焼き&お団子を作っていきましょう。
ริคุเขาจะมาทำไทยากิกับดังโกะนะคะ เป็นขนมของเล่นค่ะ ไม่รู้จะทำออกมาเหมือนเขาหรือเปล่านะคะเนี่ย
To start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel
อุปกรณ์ก็จะมีโมจิ แล้วอะไรอีกอะลูก อันนี้อะไรคะ ได้ อันนี้น่าจะเป็นตัวไส้ของไทยากินะคะ เดี๋ยวต้องแกะออกมาดูอีก
within.
作る。
Today and not tomorrow, there's no time to borrow.
いいよね。これで、これでいいの。これでじゅっぷん混ぜるの。
Today is a good day to live. This morning has a clearer light as any
このぐらい？
อืม
このぐらいで。
to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car.
おしっこ。
And when
じゃあ。
แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ค่ะไปเข้าไมโครเวฟนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นไทยากิ
all that Ever was is a rain.
เข้าไมโครเวฟเรียบร้อยค่ะ ออกมาดูดีมากเลยเหมือนจะสุกนะคะ
その色？あとね、トリしよう。
はい、これで。
え、って無理しか。何この色。この色何？
今の感じで。
誰もいいからさ。
ドロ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 。簡単やね。
あ、それ崩れる。
これ
これないように。
こうやって。そうだな。
いい？普通。
เรียบร้อยไทยากิออกมาดูดีเลยลูก โอ้โหอย่าบีบแรงลูกเดี๋ยวช็อกโกแลตกระเด็นออกมา
これでいい。おお、いいね。リクなんかさ、下におればいいやん。
そうだ、ダメだよ。耐えき、入れるかいっぱい食えんや。
で、これとこれないだよ。
夜これ。な、なんで？え？
で、これリコが作ったよ。
あ、レオなんか作ったんだよ。
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จันเน
Well, something's gotta give. Today is a good day today and not tomorrow. There's no time to borrow today.